สวัสดีตอนเช้ากันด้วยนะครับทางด้านของอันเชล็อตตินะครับสุดภูมิใจเลยนะชนะในนามเรอัลมาดริดสองร้อยเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ คาร์โลอันเชล็อตติครับบอกว่าภูมิใจเป็นอย่างมากนะที่คุมทีมเรอัลมาดริดคว้าชัยชนะได้ถึงสองร้อยเกม เรอัลมาดริดครับบุกชนะโอซาซูน่าเมื่อคืนนี้สี่ประตูต่อสองในศึกลาลิกาสเปนนะครับโดยสถานการณ์บนตารางคะแนนตอนนี้มีเพิ่มเป็นเจ็ดสิบสองแต้มจากการลงสนามยี่สิบเก้านัด ชัยชนะเกมล่าสุดครับยังสร้างสถิติให้อันเช่เนี่ยพาเรอัลมาดริดคว้าชัยเป็นเกมที่สองร้อยโดยหลังจบเกมการแข่งขันครับอันเช่บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีกับสถิตินี้ด้วยนะครับมาฟังสิ่งที่อันเช่ได้พูดหน่อยเขาบอกว่า ภูมิใจเป็นอย่างมากผมมีความสุขมากจริงๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือทีมคว้าชัยในนัดนี้ได้สำเร็จ พวกเราเล่นได้ดีและพวกมันเป็นสามแต้มที่สำคัญในการรักษาความห่างบนตารางคะแนนพวกเราเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติได้ดีกว่าที่คิดเอาไว้ อันนี้คือสิ่งที่อันเชล็อตติครับได้เปิดใจหลังจากที่พาทีมคุมทีมชนะได้สองร้อยเกมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องบอกว่าสถิติคว้าชัยสองร้อยเกมของอันเช่เนี่ยแบ่งเป็นลาลิกาสเปนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านัดแชมเปี้ยนส์ลีกสี่สิบสามนัดนะครับนอกจากนั้นยังมีโคปาเดเรสิบแปดนัดซูเปอร์คัพอีกสี่นัดรวมถึงสโมสรโลกสี่นัดและยูโรเปียนซูเปอร์คัพอีกสองนัดนะครับ โดยสถิตินี้ยังคงตามหลังมิเกลมุนยอสครับซึ่งพาเรอัลมาดริดคว้าชัยได้มากถึงสามร้อยห้าสิบเจ็ดเกมนะครับโอ้โห จัดไปฮะตอนนี้ก็เป็นสถิติใหม่ของอันเชล็อตตินะครับถือว่าน่าสนใจมากๆเลยครับโอ้โหทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับ การคุมทีมของอันเชล็อตติกับเรอัลมาดริดนะครับจัดไปครับวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมมาตามกันหน่อยนะว่าจะเป็นยังไง